ตลาดสดพระราม4ร่วมด้วยช่วยขายโดยดีนี่ออร์แกนิกโพรโพลิส เย็นเย็นเครื่องดื่มน้ำจับเลี้ยง น้ำมะขามเปียกเข้มข้นตราไร่ทิพย์
ปลาทูฤดูไหนอร่อยสุดคะเฮีย
อ๋อปลาทูช่วงฤดูหนาวครับก็น่าจะอยู่ประมาณช่วงปลายพฤศจิกาหลังกินเจครับสังเกตง่ายๆใช่ครับ
อ๋อหลังกินเจปลาทูจะอร่อย เพราะว่าอะไรฤดูหนาวปลาทูมันเลิศอ่ะ
เพราะว่าเป็นช่วงวางไข่แล้วอะครับตอนนั้นช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ปลาทูเนี่ยมีไข่
อ๋อ
ใช่
พอกินไข่ปลาทูมันก็มันเข้าไปอีกเนาะแต่อีกหนึ่งเรื่องที่ผู้โกรธสงสัยเนี่ย เข่งปลาทูเนี่ย มันมีการเปลี่ยนบ้างไหมคะเฮียค่ะ
มีครับก็
ไม่มีอายุการใช้งานไหมคะ
ใช่ครับโรงนึ่งเราเนี่ยเราใช้เข่งไม้เพื่อเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมด้วย
นี่ไม้อะไรเนี่ยคะเฮีย
อันนี้เป็นไม้ไผ่ครับการใช้เข่งไม้ไผ่เนี่ยทำให้ปลาเนี่ยมีรสชาติของความหอมของกลิ่นไอไม้ไผ่เวลาที่ไม้ไผ่โดนความร้อนด้วยครับ
อ๋อ
หลังจากจัดเรียงปลาทูให้อยู่ในรูปหน้างอคอหักแล้วก็นำไปจัดวางใส่ตะแกรงเหล็กสั่งทำแบบพิเศษโดยเฉพาะสำหรับการต้มปลาทูเท่านั้นค่ะ
ครั้งหนึ่งเนี่ยเราใช้กี่เข่งคะเวลานึ่งค่ะ
ขึ้นอยู่กับไซส์ของปลาครับไซส์ใหญ่ก็จะจำนวนเข่งได้ประมาณ30เข่งถ้าไซส์เล็กก็จะได้ตะกร้าหนึ่งประมาณ60เข่งครับ
ของสดส่งตรงจากฟาร์มจากไร่จากสวนส่งตรงลงมาจากดอยพ่อค้าแม่ค้าน่ารักคึกคักคึกคักรีบเข้า
มันต้องมีถ่วงเอาไว้ใช่ไหมจ๊ะต่าย
ใช่ครับไม่งั้นเดี๋ยวมันจะลอยขึ้น
ไม่งั้นเดี๋ยวปลานางจะลอยขึ้นมาเข่งนางจะลอยขึ้นมาใช้เวลาต้มประมาณกี่นาทีจ๊ะ
ใช่ครับ ประมาณ5นาทีครับแล้วแต่ขนาดไซส์ของปลาถ้าปลาตัวใหญ่หน่อยก็ต้องใช้ไฟอ่อนๆแล้วก็เวลานานหน่อยครับแต่ถ้าปลาตัวเล็กบางทีก็ใช้ไฟแรงได้
อ๋อ ก็5 นาทีก็สุกแล้ว
ใช่ครับ
หลังจากต้มเพียง 5 นาที ก็ยกออกสะเด็ดน้ำเลยค่ะ จะกินแบบต้มสุกเนื้อจะหอมมันไม่เค็มมาก อร่อยกำลังดี หรือจะเอาไปทอดในน้ำมันร้อนๆ กินกับน้ำพริกกะปิ ผักสดผักต้มตามใจ โดยเฉพาะฝีมือการโขลกน้ำพริกกะปิของเจ๊บุ๊กบอกเลยว่าแซ่บเสด็จจริงๆ
นะโมนะโม love you love you อยากเป็นเธอไม่โอนี่จะเสกให้พี่เนี่ยมารักหนูปิ้งนี่ต่อไปนี้ก็จะเป็นเสน่ห์ปลายจวักที่พี่จะตำพริกกะปิให้กับไตและคุณผู้ชมทุกคนได้ทานกันเพราะพี่เนี่ยขึ้นชื่อเลยว่าทำกับข้าวเก่งนี่พริกขี้หนูกระเทียมไม่หน่อยค่ะ
ครับ
โอเคพอแล้วจ้า นะจ๊ะ ผู้ชายใส่ทั้งก้านเลยค่ะนะคะแต่ว่าน้ำพริกเนี่ยเคล็ดลับเนี่ยเวลาที่เราใส่ก้านไปด้วยเนี่ยนะมันจะทำให้หอมคุณผู้ชมเสร็จแล้วนะคะตามให้มันบุๆนะคะน้ำตาลปี๊บค่ะกะปิน้ำมะนาว2ช้อนโต๊ะอันนี้คือสูตรบุโกะที่ทำทานที่บ้านนะคะและขั้นตอนต่อไปนะคะก็จะเป็นการใส่น้ำปลาค่ะ ว้ายตายแล้วผู้ชายใส่น้ำปลาด้วย
ข้าวแกงพะแนงฟักแฟงจะพริกชี้ฟ้าแดงหอยแครงตำแตงขนมหม้อ
เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือน้ำพริกกะปิฝีมือบุโกะเดี๋ยวเราจะไปทานกับปลาทูทอดกันแล้วก็ไข่ชะอมที่เรานะคะทำเอาไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้ เมนูต่อไปที่บุโกะจะมาสาธิตทำก็คือผัดกะเพราตับปลาทูค่ะ ตับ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 
ในหนึ่งตัวของปลาทูมีแค่1ชิ้นเท่านั้น
จริงเหรอ
ใช่ครับ
หัวใจสำคัญคือเรื่องพริกกับกระเทียมสำคัญส่งพริกกับกระเทียมให้พี่หน่อยค่ะนี่นะคะจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ตรงนี้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะใส่ให้หมดเลยพี่ชอบความจัดจ้าน
ครับ
ผัดให้หอมเลยจ้ะคุณผู้ชมจ๋า เสร็จแล้วนะคะเอาตับปลาทูมาค่ะใส่ลงไปเลยหมดนี่เลยค่ะหากินยาก
ตับปลาทูที่เห็นอยู่เนี่ยจะต้องเอาไปต้มให้สุกก่อนค่ะซึ่งตับปลาทูกล่องหนึ่งเต็มๆแบบนี้ต้มสุกแล้วเหลือแค่นิดเดียวเองค่ะเท่ากับในกระทะที่บุโกะกำลังจะผัดนี่แหละ
เริ่มหอมนะคะเราจะปรุงด้วยนะคะซอสหอยนางรมตาเด็กสมบูรณ์ค่ะใส่ลงไปเลยค่ะซีอิ๊วขาวสูตรหนึ่งตาเด็กสมบูรณ์ค่ะและเราก็ใส่น้ำตาลนะคะเพิ่มความหวานนิดนึงค่ะ ใส่ใบกะเพรามาเลยแล้วปิดไฟ
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหา
เสร็จแล้วนะคะตักลงจานได้เลยค่ะ น่ากินมากเลยอ่ะ
หมายถึงกะเพราเหรอครับ
พี่ เสร็จแล้วนะคะเราก็จะโรยกะเพราที่เราทอดกรอบเอาไว้ด้านหน้า
หิวอะไรจะกินก็ให้บอกมาจะหุงจะหาให้คุณได้สนใจไม่รู้
อร่อยไหม
ให้มาที่นี่อย่าช้าเอชาเอชาเรามีเรื่องราวมากมายตลาดสดพระรามสี่
จะบอกให้นะคะว่าปลาทูทอดนะคะนอกจากจะทานคู่กับน้ำพริกกะปิแล้วยังมีชะอมชุบไข่ทอดซึ่งสมัยก่อนมันต้องมีพิธีรีตองเยอะมันต้องเอาไปเด็ดก่อนแล้วตีกับไข่ทอดเดี๋ยวนี้มันยุค 5G แล้วเพราะฉะนั้นวิธีการทอดเป็นแบบไหน ไปดูกันเลยค่ะ
หากคุณผู้ชมเบื่อหน่ายกับการทอดไข่ชะอมแบบเดิมๆวันนี้เจ๊บุ๊กมีเคล็ดลับการทำไข่ชะอมแบบใหม่ง่ายๆแต่ได้ความอร่อยเต็มๆมาฝากกันจ้าตีไข่ปรุงรสให้อร่อยนำชะอมทั้งกำชุบไข่ให้ท่วมแบบนี้แล้วทอดน้ำมันร้อนๆไปเลยจ้า ก็จะได้ไข่ชะอมทอดที่น่ากินแบบนี้ถามว่ากินแล้วจะติดคอหรือเปล่านั้นคุณผู้ชมลองทำดูค่ะแล้วจะติดใจแน่นอน เพื่อความอร่อยและครบรสของอาหารทางเราขอมอบซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์หอมอร่อยเข้มข้นเข้าเนื้อถึงรสชาติขวดใหญ่สุดคุ้มให้1กระเช้าค่ะ สนับสนุนโดยน้ำปลาแท้ตราเด็กสมบูรณ์
วันนี้พี่โปรโมชั่นสำหรับแฟนๆรายการตลาดสดพระราม4ด้วยใช่ไหม
เป็นเครื่องกลึงเก่าแก่อายุประมาณเกือบ100 ปีตั้งแต่ผมเกิดถ้ามาก๋วยเตี๋ยวลงกลึงต้องกินนี่เลยครับเกี๊ยวกุ้งต้มยำ
ตลาดหัวตะเข้เป็นตลาดที่ผสมผสานระหว่างร้านสมัยใหม่และก็ร้านของผู้เฒ่าผู้แก่
ตลาดสดพระรามสี่